สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องหมดไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะใครที่มีริ้วรอยห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะรอยตีนกา รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นตามหน้าตามตาของเราแบบนี้เลยนะคะจะได้มีผิวที่เต่งที่ตึงนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะถ้าใครมีริ้วรอยปัญหากับริ้วรอยนะคะใครมีฝ้ามีกระห้ามพลาดเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลย นะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือนมผงนะคะนมผงที่เราชงให้ลูกเราดื่มเลยนะคะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนนะคะช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะนมนะคะผิวเรานี่จะใสมากๆเลยนะคะเราจะใช้นมผงอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ คน2ตัวนี้ผสมให้เขาเข้ากันสักหน่อยนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะคนให้เราผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือส้มสดนะคะใครไม่มีส้มแบบนี้ไม่มีส้มสดนะคะก็ให้ใช้ น้ำมะนาวแทนได้เลยนะคะถ้าใครแพ้น้ำมะนาวก็ให้ใช้น้ำส้มสดแบบนี้นะคะในส่วนของน้ำส้มสดเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสมากๆเลยนะคะถ้าใครแพ้น้ำมะนาวก็ให้ใช้น้ำส้มสดใครไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวนะคะ ถ้าใครไม่มีทั้งสองอย่างเลยใช้เบบี้ออยล์จอห์นสันหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันมะกอกใช้แทนกันได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำส้มสดอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะนี่เลยนะคะบีบลงไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะหลังจากนั้นให้เราผสมให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ นี่เลยนะคะให้เราผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆเลยนะคะทุกคน จะใช้แปรงแบบนี้หลังช้อนแบบนี้หรือจะใช้มือก็ได้เลยนะคะแต่ใช้มือนวดจะดีนะคะ นี่ค่ะให้เราใช้มือนวดแบบนี้นะคะ เขาจะหอมนมมากๆเลยนะคะหอมนมกับน้ำส้มนะคะผิวเนี่ยจะใสมากเลยนะคะสูตรนี้นะคะผิวจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ไหนจะทั้งน้ำส้มไหนจะทั้งนมนะคะ นี่ค่ะทาไปเลยพอกไปเลยนะคะ นี่ค่ะให้เราพอกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะเขาก็จะซึมลงไปในเนื้อในหนังของเราเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ